เมื่อเวลาผ่านไปความเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และเทคโนโลยีก็เป็นเรื่องที่ไม่มีวันหยุดการพัฒนาหุ่นยนต์และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เป็นเรื่องที่ไม่มีวันหยุดแต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าต่อพระบรมราชินีเสด็จไปศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ในกรุงปักกิ่งก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าติดตามอย่างมาก การเดินทางของพระบาทและพระนางเจ้าต่อที่กรุงปักกิ่ง วันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ที่ผ่านมาเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าต่อพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์กรุงปักกิ่งซึ่งเป็นการเดินทางที่สำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่พระบาทและพระนางเจ้าต่อได้เดินทางจากโรงแรมไชน่าเวิลด์โดยใช้รถยนต์พระที่นั่งซึ่งเป็นการเดินทางที่เป็นเครื่องหมายถึงความสำคัญและเป็นการเปิดเผยความสนใจในเทคโนโลยีหุ่นยนต์ของจีน เมื่อมาถึงศูนย์นวัตกรรมพระบาทและพระนางเจ้าต่อได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นและเป็นกันเองจากประธานเจ้าหน้าที่บริหารและคณะผู้บริหารศูนย์นวัตกรรมหุ่นยนต์ซึ่งเป็นการแสดงความเคารพและยินดีต่อการเยี่ยมเยือนของพระบาทและพระนางเจ้าต่อ การทดลองและการแสดงเทคโนโลยีหุ่นยนต์ ในโอกาสนี้พระบาทและพระนางเจ้าต่อได้มีโอกาสที่จะได้เห็นและทดลองเทคโนโลยีหุ่นยนต์และปัญญาประดิษฐ์ของจีนซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามและน่าสนใจมากที่สุดพระบาทและพระนางเจ้าต่อได้เห็นวิดีทัศน์และการจัดแสดงต่างๆที่แสดงถึงความสามารถและความผจญภัยในการพัฒนาหุ่นยนต์ของจีน หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ของจีนได้ถูกพัฒนาเพื่อใช้งานในหลายด้านอาทิงานด้านอุตสาหกรรมงานด้านการแพทย์และการเลียนแบบพฤติกรรมของมนุษย์และสิ่งมีชีวิตซึ่งเป็นเรื่องที่น่าติดตามและน่าสนใจมากที่สุดพระบาทและพระนางเจ้าต่อได้รับการแสดงต่างๆที่แสดงถึงความสามารถของหุ่นยนต์ในการทำงานในหลายด้านอาทิการชงกาแฟการต้อนรับลูกค้าและการส่งเสริมการศึกษาและพัฒนาการของเด็ก ความสำคัญของการพัฒนาหุ่นยนต์และเทคโนโลยี การพัฒนาหุ่นยนต์และเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เป็นเรื่องที่สำคัญมากในสมัยใหม่นี้ซึ่งสามารถช่วยให้มนุษย์มีชีวิตอยู่อย่างดีขึ้นและสะดวกสบายขึ้น การพัฒนาหุ่นยนต์ให้สามารถทำงานในหลายด้านจะช่วยลดความเหนื่อยล้าและความเสี่ยงในการทำงานซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากในสังคมทั่วไป แต่ที่นี้ก็มีข้อคิดเห็นและความคิดแตกต่างกันว่าการพัฒนาหุ่นยนต์และเทคโนโลยีจะมีผลกระทบต่อมนุษย์และสังคมอย่างไรบ้างมีคนเชื่อว่ามันจะช่วยให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ง่ายขึ้นแต่มีคนเชื่อว่ามันจะทำให้มนุษย์ขาดความสามารถในการทำงานและการคิดเองจึงเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าพูดคุยอย่างมาก และนี่เป็นเพียงเริ่มต้นเท่านั้นการพัฒนาหุ่นยนต์และเทคโนโลยียังมีความสามารถและความสนุกสนานที่อยู่หน้านี้อีกมากมายพวกเราเป็นผู้มองเห็นว่ามันจะเป็นอย่างไรในอนาคตจะเป็นสิ่งที่ช่วยให้มนุษย์มีชีวิตอยู่ง่ายขึ้นหรือมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เป็นเหยื่อของเทคโนโลยีความคิดเห็นของคุณอย่างไรกับเรื่องนี้มีความคิดเห็นแตกต่างกันอย่างไร ช่วยแชร์ความคิดเห็นในการค้นหาคำตอบด้วยกันได้เลยนะครับคะ